Straight up. 21.
นี่ฮะก็ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ
ที่เขาได้ ยกหนังขึ้นแล้วก็ฉีดเลย
ยกหนังขึ้นฉีดใต้หนังเลยนะ
ฉีดใต้ผิวหนังอย่าให้มันสอดพอละจี้
นี่นะฮะ จึ๊ก ปึ๊บนะครับ
โอเค
เรียบร้อยนะฮะ หน้าของเจ้าหมาที่โดนฉีดแล้วนะ แข็งแรงดีนะฮะ หลังจากที่ฉี
เพศผู้แม่เด้
ดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตัวผู้ต้น
ก็ทำการลงทะเบียนประวัตินะครับของ
อายุจักปียาย
สุนัข
4 ปี
นี่นะฮะตัวนี้ฮะ
คือเจ้าของ
ชื่อเจ้ากี้ครับชื่อเจ้ากี้
นะ
นะฮะ
เสกสรร
อาการเข็มแรก ปลอดภัยนะครับผม
เอาใส่ถุงมือไหมหนู
ให้หนูจับเหรอ
เออจับตัวเจ้าของหมาเอ้ยตา
นี่นะฮะ
คมเลย
กำลังเห่าเลยครับ นะ
เดี๋ยว
อันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะให้เจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านเจ้าหรือว่าเจ้าของหมานะครับเป็นคนจับไว้นะฮะ
คมไว้คมไว้ลูก
เพื่อจะได้ทำการฉีดนะครับ
จับดีจับดีอุ้มไว้จับดี
อุ้มไว้ลูกอุ้มไว้
โอ้
แรงเยอะ
นะ
เอาพี่
แรงเยอะจริงๆฮะเจ้าตัวน้อย
เออขี่ไปเดี๋ยวขี่ไป
วางลง
นี่นะครับ
ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ด้วย
วางมันลงไหม
ไป
บ่ว่างอยู่บ่
ล็อกคอไว้กอดคอไว้
เอามันนอนลงไหมลูกเอามันนอน
เออบ่วางดอกล็อกคอไว้
นะฮะฉีดนะครับ
เบาๆ เออ
จึ๊บเรียบร้อยนะครับผม
เรียบร้อย จับดี
คนฉีดอยู่นี่ไง
นี่นะฮะ
จับไว้
ก็เจ้าแพนด้าน้อยนะฮะ
จับปากมันไว้แล้วลูกเออเรียบร้อย
มาเรียบร้อยนะครับแพนด้า
มันซื้อหยังเนี่ย
อันนี้แพนด้าค่ะ
เจ้าแพนด้านะ
จักปี
ตัวเมีย
ฮะไปแล้ว
อุ้ยปีน้อยเนาะ
จับมันออกมันอยู่น้ำผมมันไปกินเศษอาหารน้ำผม
ใช่อยู่ติ
มันบ่คุ้นเคยกัน แต่ว่าบ่ฮู้เนี่ย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวฉีดวัคซีนให้
ใช่ใช่
เดี๋ยวซิมจับตัวนั้นลูก
ดีก็
เดี๋ยว
ก่อนเลยเนาะ
นี่นะครับ
เอามาหน้าเอาบนหมาผมเด่น
ก็การฉีดก็จะก้นข้างหลังนะครับปึ๊บเรียบร้อยนะฮะ
เลย
เดี๋ยว ลูก ขาหนีบตัวไว้อ่ะล็อกข้อไว้
โอเค
หนีพ่ออยู่ล่ะตั้ง
โนบี้ด้วย
ต้นจังหวะเรา เอาแล้ว
อ่ะฉีดเลยอ่ะ
นะครับเข้าทางแล้วครับปึ๊บ
เออ
เรียบร้อยครับ นี่ฮะแมวพันธุ์เปอร์เซียนะครับผสมสกอตดูหน้าตาเอ้าแมวกิน
มันมักเล่นเธอมัน
อะไรฮะ
กันฟ้า
เหรอฮะ
เออ
นี่ฮะว้า นะฮะ น่ารักตัวน้อยก็รอฉีดนะครับ
ไล่หนูเก่งเลย
นักล่าหนู
นักล่าหนู ชอบนอนในตะกร้าเนี่ย
เธอเธอเธอ
ฉีดแล้วเนี่ย
หากับตาย้ำเก่าว่าให้มันร้องห้องหา
เธอ เธอ เธอ
บอกนะ ฉีดแล้วชอบนอนในตะกร้าเนี่ย
ครับอีกตัวหนึ่งนะฮะอีกตัวหนึ่ง
มาเนี่ย
จึ๊กเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะฮะ
เขากอดเขาเขาทีไง ไปจับเราหางมึงอ่ะ
มันมีท้องจ้ะ
มันบ่มีลูกดอก
อันวิดขาดินวิดดินขึ้น
ขาลังไว้
มันบ่ยากดอกอีมาพี่หลามาพี่มาพี่มาพี่
เดี๋ยวก็ยากนั่นนั่น นั่นเดี๋ยวก็ยาก
นกแก้ว
บอยเอ้ยเบิ่ง
เดี๋ยวก็ยาก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หำกอดเจ้าหำ
นี่หลา
เอาเด้อเจ้า
มันสิยันมันสิยันมือเจ้าแม่
ขาหลังก็ได้
บ่ต้องย่านข่อยเจ้าย่านเจ้า
อีหลายัง
เรียบ
บ่ต้องย่านนะพูด